หรือว่าโคม่า
ตายเลยเหลือละ
หยุดห้าศูนย์สามนัดเลยไม่เหลือหรอก
ทำไมนายทำงี้อะ
นี่กูนี่กูใจดีกว่าเอาลูกเอาปืนยิงนกมายิงมึงเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็เพราะลุงใจดีอะ
มึงยังไม่เคยเจอมึงยังไม่เคยเจอ slug shot ใช่ไหมยิงกูอย่างเงี้ย
<laughs>
นะกูซากูซาเอากูซาเอา buckshot ออกแล้วกูซา reload กระสุนปืนยิงนกมายิง
ในฐานะของเจไดกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อุ้ยเนี่ย ชุดขาดชุดมีตัวเดียว
<laughs> ไอ้แย่ เออก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาอยู่เกม SCUM นะฮะ ก็
ปลุกหน่อยยังไม่ตายปลุกหน่อย
อาจจะไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายปลุก
เอ๊ะ
ซ้ำ
อ่า
ไป
ซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบมันซ้ำไปเตะมัน
ลุง ลุงผม ผมอนุญาตให้ลุงเลย
มึงกับ มึงมึงไม่ตายอ่ะ
โอ้ ยลุง
ไม่ตายใช่ไหม
เออตาย
ตาย
เย้
ตาย
ตายหรือยังตายหรือยัง ตายหรือยังฮะ
ตายดิอะไรเงี้ย
ตายหรือยังเจาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เป็นลูกบอลเลย
ศพปิวไปนู่นเลยศพปิว
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนไปไหนแล้ว
เออ
ลุงเตะผมออกไปหน้ากองไฟเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วศพไปไหนอะเมื่อกี้ของยังอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ตายหรือยัง
อ๋อนี่ไงเนี่ยศพอยู่นี่ไง
เอาไปซะนะเอาเอาเอานี้ไป
นี่นี่ศพอยู่นี่
อะไรอะ
อ่ะเอาไปซ่อม <laughs> เอาไปซ่อมชุดชุดขาด
ไหนตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
เออแล้วตัวอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่นี่อยู่นี่
โยนอยู่นี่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  อยู่นี่อยู่นี่
โอเคก็มี มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมไปดักยิงคนที่ปั๊มน้ำมันอะ
เฮ้ยแล้วศพหายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ศพมันอยู่นี่
อ้าว
ออกไปทางนู้นเลยเหรอ เอาเอาเอา
เออซึ่งผมไม่สามารถทำไม่ได้นะเพราะว่า คนเซิร์ฟเวอร์เราน้อยฮะ เดี๋ยวรอให้เขา full กว่านี้ก่อนแล้วเราเข้าไปดักปล้น
เอาได้เวลากินเนื้อมนุษย์
เออมีเอ็มมีมีคนถามว่ามี เอ็ม อาร์ อี ประจำบ้านนะนี่ไงสองศพ
เหลือสองศพแล้วครับเนี่ย
มาเก็บ เอฟ ซี หกคืนไปด้วยจ้าพ่อหนุ่ม
เหลือจะเหลือจะแบ็ค
อี อี พี นี้เราจะทำอะไรกันดี
ไหนลุง
อยู่อยู่อยู่ที่ลงเลยลงหยิบไปให้ อ่าอ่าดีสดีกันอยู่นี่
โอเค
เฮ้ยทำไมลุงเห็นมีหน้ามันตกฉากวะ
อ๋อแสดงว่าลุงบักคนเดียวแหละ คนอื่นเขาปกติ มันจะเป็นเหมือนท่าว่ายน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นตัวมีหน้าเลยมีหน้ามันวินวอล์ก
อือวอก
เอาปืน เอฟสิบหกมา
มีหน้าเอาไอ้โซ่ไปซ่อมด้วย
อันไหนเอามา
วางพื้นไปแล้วไง
โอเค มันต้องซ่อมอยู่แล้วล่ะวันนี้เอาไปใช้งานทั้งวันเลย
ไม่เฮ้ยแต่ถึงขนาดซ่อมแล้วลุงยิง magazine มันยังติดปืนเลยนะแบบดึงไม่ออกเลยต้องโยนปืนทิ้งเลย โคตรแย่
ใช่เหรอ
อืมตอนที่ไปยิงหุ่นยนต์ไงจำไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันยิงยิงรัวเกินอันนั้นอ่ะ
สนามบินอะ
ปืนปืนร้อนจัด เออ แล้วเราจะไปทำอะไรดี อี พี นี้
นอนครับ
มันมืดอะ ไม่มีอะไรทำ
นอนครับ
นอน
นอน
เออมันมืดอะตอนนั้นมันมืดอะ
เมื่อวานฟาร์มมาเหนื่อยเหนื่อยยากนอนครับ
โอ้โฮ อะไรเนี่ย วันนี้แม่งเสียดายจัดเลย หามา หกร้อย Fame Point กลับไปที่ ห้าร้อย อีกแล้ว <chuckles>
ฉันเหลือสี่ร้อยยี่สิบเก้าจะยังไม่พูดเลย
โอ้ยพูดมากผม
สามร้อยหกสิบเอ็ดครับ
เหลืออยู่ร้อยเก้าเนี่ยไม่เห็นพูดเลยวะ
<laughs>
แล้วใครปิดประตู
มีหน้าลุงไม่เห็นตัวมีหน้าโทษที
ใส่ตูด <chuckles> ลุงปิดประตูใส่ตูดผมอะ
มีหน้ามันกลายเป็น มีหน้ามันกลายเป็น invisible man ไปแล้ว
ลุงอย่ามาดูถูกกางเกงในช้างน้อยผม
โอ้เก่งในช้างน้อยก็มา
อา ยังไม่เห็นเหรอ ยังไม่มีใครเห็นกางเกงในช้างน้อยผมเหรอ
อย่าบอกนะว่ามันเป็นกางเกงในวินวอล์กอะ
นี่เดี๋ยว นี่ให้ดูๆแป๊บหนึ่ง
อ่ะไหนจัดมา
ๆ เอาของออกจากกระเป๋ากางเกงก่อน ถอดวางเลยก็ได้ น่ะ กางเกงในช้างน้อย <chuckles> กางเกงในช้างน้อย
ไหนอะ
โคตรน่ารักคุณดิวมาดูดิ
อ๋อ เอ็ดเคใจเหรอ
<chuckles>
คุณดิวเจอเป็นแบบว่าแต่ว่าเป็นสีแดงจุดขาวใช่ป่ะแต่นี่คือช้างเลยโคตรน่ารัก
อือฮึ ผมบอกแล้วยังเดียวมาดูถูกกางเกงในช้างน้อยผม
ออกก่อนลุงออกก่อนลุงมองไม่เห็นใครเลยลุงได้หลุดหลุดขอบจักรวาลไปแล้ว
อือ เห็นยัง
คุณคุณดิว
ฮะฮะฮะ
ผมว่าไอ้ไอ้ตี้นั้นน่าน่าจะเริ่มเล่นเราแล้วว่ะน่าจะเริ่มบุกแล้วล่ะไอ้ยคุณเจมส์คุณเจมส์พูดเรียกผิด
อ๋อว่าตีตีเดิมใช่ไหม
ไหนไหนคุณเบนซน่าขอขอทีผมจะมาเป็นปกคลิป
ผมเติม
อะไรอะ
ช้างน้อยไง
เอาอีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งถอดกางเกงก่อน
คุณเจมส์
ช้างน้อยไง
พอ
ฮะ
พอผมออกมาจากบังเกอร์แล้วผมขับผ่านปั๊มน้ำมันบ้านเราอะแล้วมันมันตูมเลย
โอเค
มีระเบิดใช่ไหมผมได้ยิน
ใช่
โอเคเจ้า
มันน่าจะเป็นระเบิดเซ็นเซอร์อะใช้เซ็นเซอร์อะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือ
อืม
ไม่ใช่ซอมบี้ถ้าซอมบี้มันจะเป็นเสียงแบบไม่ดังมากอะแต่อันนี้แบบดังตู้มแบบดังลั่นเลยอะ
เปล่า
คุณออกจากปั๊มไหนอะ
ปั๊มบ้านเราอะตรง
แล้วแล้วประเด็นคือตี้เนี่ยมันดักยิงเรา
ตรง ตรง บี สาม อะ บี สาม ล่างขวาอะ
ดีนะ
สามล่างขวาอ๋อตรงนี้
ดีนะดีนะโชคดีนะที่เราที่เราวันนี้เราไปเติมน้ำมันในเมืองกันใช่ไหมไม่น่า
อือ ใช่
แต่
รอดตัวไป
แต่ผมเหยียบเร็วไงผมเหยียบร้อยสามสิบอะผมเหยียบผ่านปั๊มผมจะชนซอมบี้ไง
เซนเซอร์จะจับไม่ทันระเบิดก่อนไง
มันเซนเซอร์เซนเซอร์มันจับแต่ว่ามันระเบิดทำงานช้ากว่า
ได้ อ
ผมืเหยียบ
ม
คือผมลงไปซอมบี้ระเบิดก่อน
เจอ โถให้มันรู้ซะบ้างว่าเนี่ยใครนี่คุณสปาร์ตันผู้ดิฟลงเขาอากินะเป็นอันดับสองรองจาก
เออเหยียบ
นักซิ่งสายฟ้าเลยนะ
แต่มันระเบิดดังมากเลยระเบิดตอนแรกผมคิดว่า
นักนักเตะแข้งสายฟ้าเหรอ
นักนักซิ่งดิฟสายฟ้าดี
ลุงช่วยช่วยเก็บไส้บนพื้นใส่กล่องหน่อยลุง
ฉันโอ้โหชะตากรรมกูต้องมานั่งโกยไส้ตัวเองแบบนี้
<laughs> ช่วย ๆช่วยๆกันน่ะ
สุดยอดไปเลย
ของกินเราเองอะช่วย
ไหนอะอยู่ไหนอะมีแต่หัวแล้ววะ
ๆ กัน ผมผมเก็บมาหมดแล้ว
เอ้ยแล้วปืนใครตกอะมันไม่ใช่ปืนโอ้โหแย่แล้วตาถั่วมองเห็นเท้าเป็นติเป็นปืนซะแล้ว
อะไรตก <chuckles>
ตายแล้ว
จบแล้ว จบแล้วฉันจบแล้วอนาคิน เฮ้ยมันมีหูด้วยเหรอ แม่นเอีย
มีสิ
ปะมีหน้าเราไปล่าหมูกันเนี่ย
ล่าหมูตอนกลางคืนเนี่ยลุง
เฮ้ยนายพรานเขาต้องล่าได้หมดทุกที่แหละ
ก็ไม่ได้ว่าแต่ลุงจะมาล่าตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ เรามีจิตวิญญาณของนายพรานสิงสู่ อัญเชิญพลังพันหม่องเข้ามาอยู่สิงสู่
พันหมองอะ เอาเอาปู่มุนีออกก่อนอะ ปู่มุนีวิ่งสวนประตูพอดีเลย
<laughs> ผมนี่เดิมไม่เคยเกรงใจใคร
แล้วรถเข็นไปไหนเนี่ยลุงรถเข็นเราไปไหนอะเรารถเข็นไปเข็นศพไปทิ้งเลยดิ
ไม่รู้ว่าใครเอาตกเอารถเข็นไปไหนแล้ววะ
นับวันนับวันนี่ผ้าเราเริ่มเยอะแล้วนะ
อยู่หน้าประตู ลุง
ฮะ
ประตูฝั่งตะวันออกอะรถเข็นอะ หน้า
ได้ได้ ไปไม่น่าลุงเหน็บมีดไปแล้ว
มึงลุงผมกำลังเก็บขาท่อนหนึ่งอยู่
เหน็บมีดกับ hunter hunter ก็น่าจะพอแล้วมั้ง
เราไปล่าหมูป่าเหรอ
ล่าทุกอย่างอะทุกสิ่งมีชีวิต
ไปด้วย
แล้วผมเอาไปแค่ไอ้นั่นก็พอละไอ้อะไรนะ สิ่งที่เรียกว่า Desert Eagle
ได้ งั้นลุงไม่เอาอะไร
เรา
แม่ง
ลุงไม่เอาอะไรไปเลยนะนอกจากดาบ
ลุงจะไม่ช่วยผมยิงเลยอ่ะ
คนจริงก็ไม่ต้องยิงหรอกน้อง เดินเก็บอย่างเดียว
ระวังโดนซุ่มโจมตีนะลุง
ลุงไม่เป็นไรลุงไปตัวเปล่าเลย มีแต่ตัวตัวกองแกง
ในที่สุด ในที่สุดบ้านข้าก็กลับมาเป็นบ้านหลังเล็กๆอีกแล้วสินะ พวกพวกเจ้าบุกบ้านข้าข้าอะไรจำเป็นต้องทำอย่างนี้
โอ้แต่ดังสนั่นจริงๆผมขับรถตกตกร่องน้ำตกใจอ่ะดังบูม
เปรี้ยงป้างสว่างสวยกางเกงในลายคิตตี้
อืม
เดี๋ยวเอาก๊อกไปหน่อยดีกว่า เผื่อเจอน้องหมี เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอน้องหมีก็วิ่งหนีให้มีหน้าไปบวกนะลุงก็ยืนมองตาปิบปิบปิ๊ปิ้ง
สวย
ใส่ใส่
สวยเลย
แบตจะหมด
ไปเดี๋ยวไปคุ้มกันนายพราน
ใครมีกล่องซ่อมในมิชชั่นบ้าง
กล่องซ่อมใน
สองซ่อมในวิชั่น
น่าจะ
เออ
อะไร
เป็นกอง
Electric
เยอะ
กล่องกล่องสีฟ้า
มีนี่ บ้านใหญ่
เออ
ไง
ก็มีบ้านใหญ่ก็มีไง
มีมีมี บ้านใหญ่มีนี่
กล่องสีฟ้า เนี่ยผมมีแต่กล่องสีแดง
บ้านนี้ก็มีอยู่มันอยู่ในในในชั้นใหญ่ๆครับ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ปู นี่นี่อยู่กับพื้นนี่ปูออกมาออกมาข้างนอก นู่น
อืม
อ่ะกระสุนจุดห้าศูนย์
เดี๋ยว ปู่จะใช้หรือเจมส์จะใช้เนี่ย
ผมจะใช้
อ๋อ
โอ้ยเมื่อกี้คอหักดังปรอกปรอก
เฮ้ยพูดผิดไม่ได้ซ่อมกูจะ what the fuck พูดผิดจะหาแบต แบตจะหมด <laughs> ไอ้เย่
เอ้ยแบตเตอรี่ผมมีอยู่อันหนึ่งคุณดิวอยู่ในกระเป๋าเอาป่ะ มาเอากับผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูในกล่องแถวๆนี้กัน
อ๋อโอเค
โอ้บ้านละจุดห้าศูนย์หลายกล่องจัดเลย หนึ่ง
มีกระสุนแต่ไม่มีปืนไง
มีนี่ไงผมใช้อยู่นี่ไง
โอ้บ้านหลังนี้แม่งมีแต่ที่แบบเจาะอ่าปลดชนวนระเบิดทั้งนั้นเลย
อืม
เออไม่มีป่ะ
มีมีกระบอก Barrett อะ
สายเดียวชั่นลิส
ที่ที่คุณมิน่ามาให้อะอยู่ตู้รวมบ้านผมเอาไหมหรือว่ามีแล้ว
อะไรอะ
Barrett
เบเลต ฮะ
นี่อยู่ตู้รวมนี่ คุณดิว
อะ คุณคุณพูดถึงอะไรนะเบเลตอะ
ใช่ Barrett
ใช่
สอง เอ หนึ่งอ่ะอยู่ตู้นี้เนี่ยตู้รวมเนี่ย
กระสุนเหรอ กระ
ตู้กันเนี่ย
กระสุนหรือปืน
ปืนเลย อ้าวไปไหนวะ หรือผมใส่ตู้คุณมิน่าไปวะ
อะไรอ่ะ
Barrett อะ Barrett ที่ผมเก็บมาจากไอ้ที่คุณมิน่าโยนมาให้ผมอะ
อ๋ออยู่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่อยู่ตู้นู้นใช่ป่ะเออผมแม่งลืมไปละ
ใช่อยู่ตัวนี้
ใส่ตู้ไหนไปวะ
อ้าว
<chuckles>
แล้วแล้วแล้ว Barrett ผมในกล่องผมอะ ที่ผมเจอกระบอกแรกในโลกนี้อะ
อ้าว กล่องคุณล็อกไว้ไม่ใช่เหรอไม่มีใครยุ่งนะ
ไม่รู้ ไม่ได้ใช้หยิบไม่ได้
ก็มันก็อยู่ในกล่องผมไง แล้ว
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำไมต้องให้ผมอีกกระบอกอะ
เปล่าผมคิดว่าคุณไม่มีก็
ให้
อะเย่แล้วผมมีกระบอกแรกของของโลกเลยแต่ผมไม่มี
ตู้เปิดไม่ได้
scope เพราะนั่นเอง
ให้ถือคู่ไปเลยถือมาสองมืออะเข้าใจปะ
อ๋อ
บาเลตคู่
ผมมี มี scope อะ
ถือว่าอะไรคู่อะเอ้ยเย่
เออ ถือถือคู่ไปเลย
แล้วก็วิ่งเงี้ยแลมโบอีสานเงี้ย
คุณดิว เอา scope ไหมผมมี
ครับผม
scope เอาป่ะ
scope ผมโอ้ผมแต่งไอ้ Barrett ผมแต่งครบแล้วครับ ไปปล้นมิสนาหมดบ้านเลย
อ๋อ
โคตรแย่เลย
อ๋อ
มันเก็บเสียงแม็กอะไรพวกนี้ปล้นมาหมดเลย
ไปผมไปคุ้มกันนายพรานก่อน
เอ้ย
อ้าวแล้วประตูบ้านไปไหนวะเนี่ย
<laughs> ประตูบ้านเลยเลย
เราจะไป เราจะไปล่าทำไมลุงในเมื่อเราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เนื้อเต็มกล่องเลยนะ
เอาจะทำไส้กรอกไม่ใช่เหรอต้องใช้ไส้ไม่ใช่เหรอ
ไส้ก็มีอยู่เยอะแล้วพออยู่นะ
อ่ะ โอเคไม่ลาก็ได้
อ้าว
เปลี่ยนใจง่ายนะที่นี่
<chuckles> เปลี่ยนง่าย
ไม่ลาละ
ใจโลเลนะ
หรือจะไปเอาละหรือจะไปล่าเอาสนุกกันลุง
เอ้า what แบตกูหาย
ล่าสนุกก็ได้นะ แล้วไงผมแล้วแต่ลุงอ่ะถ้าลุงจะไปล่าเอาสนุกก็ได้
เขาแอบเขาแอบเขาแอบมาเขาแอบมาทำปิ้งย่างอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อนั่งชิวๆเพลินๆเป็นไง
เออใครแอบนั่งปลีกวิเวกตรงนี้เนี่ย
<laughs> เป็นไงอะ แบบว่าได้ feel ป่ะคือแบบเนี่ยดูดิโอ้โหบังเกอร์กันลมพอดีเลยเนี่ยปิ้งย่างนี้ได้สบายเลยเนี่ย
หืม
เพลงอะไรอ่ะ แกเพลงอะไร
ฝึกฝึกก่อนฝึกก่อนเอาเอา เอาเพลงง่ายๆสั้นๆเลยตุมบลิสแลมเลย
ก็แย่แล้ว
เอ้ย
ดีดไม่เป็นก็แย่แล้ว
ความเชื่อไง
ดีดกีตาร์ยังไม่เป็นเลยให้ผมมานั่งแกะเพลงก็แย่แล้ว
หมอชิดต้องไปทางซ้ายถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้จะเจอสะพานควาย
อืม
ให้ได้เออเพลงนี้
อยู่ <chuckles> อยู่เทิร์นตรงนี้ก็ยังไม่ทราบ เตือนตัวเองว่าถึงยังไงน้ำมันยังอยู่ เส้นทางลวงหลอกในกรุงเทพก็แค่เจ็บปวด <chuckles>
อืม
เออเคยไปกรุงเทพแล้วหลงทางกันไหมล่ะ <chuckles>
อ๋อตอนนั้นไปงานเกมครับแล้วเป็นไง
<chuckles> แล้วแล้วคุณคิดดูว่า
พี่พี่พี่ครับหมอชิดพี่ครับหมอชิดอยู่ไหนอยู่หลังกูนี่เอง
<chuckles>
อยู่หลังน้องครับ
แล้ว
อ๋อ โอ้ my god ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอเค
แล้วคุณดิวคิดดูดิ ว่าตอนเมื่อก่อนที่ไม่มี จี พี เอส อะ
ป้ายไง แต่ จี พี เอส ก็พาหลงอยู่ดี จี พี เอส มันก็มั่วเหมือนกันแหละ
ใช่ โอ้ยกดผิด
ผมรู้เลยจะเล่นเพลงอะไร ลูกแม่เหมียวเป็นลูก
อะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยว คลิปคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เรา
เพลินๆฮะ
ก็ไม่รู้จะไปฟาร์มที่ไหนเพราะมันมืดฮะมันน่ากลัวแล้วแบบรอบบ้านเราก็มีแต่ระเบิด
ไม่มีอะไรมากมาย
เราไปไหนไม่ได้ คลิปนี้ก็จะมาระบายเฉยแต่ไม่ได้เป็น อี พี นะคลิปนี้ ก็ พวกผมพากันเล่นเนี่ยก็เล่นตั้งแต่กี่โมงอะ ผมผมเพิ่งตื่นนอนห้าทุ่มเนี่ย เพราะว่าเพิ่งตัดคลิปเสร็จเมื่อ ประมาณกี่โมงบ่ายสองบ่ายสาม ทุกวันเลย เล่นตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ย กว่าจะตัดคลิปเสร็จก็บ่ายสองบ่ายสามกว่าจะได้นอน ถามว่าท้อไหมเวลาโดนคนด่ามันท้อนะแต่ผมชอบแบนคนมากกว่านะ ผมใครที่ด่าผมชอบแบนเกินสนุกจริงในการแบนคนเนี่ย
<chuckles>
เรามาอ่านมันบั่นทอนจิตใจรู้เหลือเกินแบบ <laughs> ท้อแท้ว่ะ เจอคำเจอคำด่าอย่างงี้ ถือกีตาร์ฟาดหน้าใช่ไหม เอาเป็นคุณกุณทองมาคุณนั่งตัดต่อคลิปกว่าจะเสร็จกว่าจะได้นอนน้อยก็น้อย กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปเรายากแสนยาก แล้วมาโดนคนด่าเออเสียกำลังใจสุดๆ แต่ก็กำลังใจกำลังใจจะเยอะกว่าคนด่านะ คนด่าเพิ่งเจอแค่สองคนเอง เพิ่งแบนไปแค่สองเอง แล้วใครปิ้งปิ้งปิ้งบนบ้านเนี่ย
ก็ยัง
อ่าช่องถ้าช่องนี้ผมทำมากี่ปี
ก็รู้ๆกันแหละ
ผมทำตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด ปีสองพันสิบเจ็ดณปัจจุบันก็ยังไม่ดังเลย แต่ก็ขอบคุณมากฮะ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมาถึงเก้าร้อย ห้าสิบสองซับแล้ว เดี๋ยวถ้าครบพันซับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูที่พิสดารโคตรๆ <laughs> ใช่ไหมมิสนามันเราเต็มแผนกันมาเลยใช่ไหม <laughs> Yeah แล้วว่าเจม
อย่า เหี้ย
อุ๊ย
อ๋อยิงเอาหูดับ
โอ้โหอะไรวะเสียงปืนอะไรตกใจ
หูดับ
อ้าวเมื่อกี้บอกอยากดังไหมเหรอ
<laughs> อยากดังนี่ดังเลย
อยากอ๋ออยากดังโอ้นี่ดัง เสียงมันดังไม่พอ อยากได้เสียงดังเงี้ย มีปะ เสียงดังเงี้ย ฮัลโหล my friend
รูปหัว
<laughs> ฤาษีดัดตนเหรอ อะไรวะ ฤาษีดัดตนเหรอ
แน่นอน ถือว่ามาไกลเนี่ยถือว่าแบบ ดังข้ามข้ามเดือนก็ได้นะ <laughs> อาจจะพูดอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ดังข้ามเดือน ถึงจะดังในวงการน้อยๆก็ช่างเถอะเก้าร้อยคนก็ถือว่าดังละ ยินเสียงเป็นคนทำศพ ใช่ไหม พอดีมิสนาเหงาไงไม่มีเนื้อทำอาหารเนี่ยก็เลยเออ แล่เนื้อให้เขาหน่อย
อืม
เออเดี๋ยวนี่เราวางแถบกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มันกดได้เหรอวะ ใช่เหรอวะ ไหนลองดิ
กดอะไรอ่ะ
มันกดชิปได้ด้วยเหรอ
ชิป เอ้ย จะเท่เป็นเสียง
ใส่คาโป้เหรอ
เอ้ย เฮ้ยเสียงเพราะว่ะ เหมือนนั้นน่ะเหมือนเหมือนเพลงของอินอินเดียไงไม่รู้
นันนานี่ยาโยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือนเหมือนเหมือนเพลงอ่าของญี่ปุ่นอ่ะ เหมือนเหมือนซามูไรกำลังจะออกเดินทางอ่ะ
เอกิชานะ
อืม พูดถึงซามูไรแล้วเราจะลืมเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้
พูดถึงซามูไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะทิ้งเกมนี้ไปแล้วนะคุณดิว
ผมรู้คุณจะไปไหน
ไปไหน
เกมจินอิมแพค
ไม่ใช่ ผมกับเออคุณลุงอ่ะจะไปพร้อมกันเลย
ไปไหน
แต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งเกมที่ถาวรหรอกแต่ก็คือจะกลับมาแต่คือจังหวะที่มันมืดๆอย่างเงี้ยผมกับคุณลุงอ่ะจะคุยกันเองสองคน
ไปอะไรนะ
ไปคุยกันเองสองคน
คุยเลย
อยู่อีกเกมหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในเกมนี้อีกอ่ะถามคุณมิสนาดิเกมอะไร
อ๋อไปไปเล่นเกมมันนะเกมอะไรนะ
อืม
เอาคุณคุณมิสนาบอกเขาหน่อย เอาเงียบเลยคุณมิสนา
หลับอยู่
ว่าจะไหน
บอกเขาหน่อยว่าผมกับคุณลุงจะไปเล่นเกมอะไรกัน
เขาจะไป ล่าแย้
อ๋อมอนฮันเหรอ
ใช
เอ่อ
ในฐานะของเจไดข้าขอสั่งงานเจ้าเจ้ามันคือผู้ทรยศ ต่อบ้านเมือง และกูก็ลุกไม่ได้
ทรยศต่อบ้านเมืองอะไรผมก็อยู่ในเกมนี้แต่คือแบบว่าผมอ่ะจะไปเล่นมอนฮัน Monster Hunter Rise กับลุง ในเกมในเครื่อง
อ๋อ
Nintendo Switch
โอ้แจ็คแดเนียลแจ็คแดเนียล
เอ้ยผมมีอะไรจะบอก ขอสักหมัดได้ปะ ใครก็ได้ต่อยผมสักหมัดหน่อยดิ
อยู่ดีๆก็อยากโดนต่อยอะไรครับเนี่ย
มันลุกไม่ได้เดินไม่ได้นั่งทำอะไรไม่ได้เลยได้แค่ขยับหัวงูๆเนี่ย
กดแท็บยังไง
กดแล้ว สลบแน่
ไม่ไม่สลบหรอกผมจะวางกีตาร์ลงก่อนไง หายไหม
ๆไม่หายอ่ะเอาแม่งสลบไปดิเอากีตาร์ฟาดหัวเลย โอ้ไม่โดน โอ้
โอ้โห
เออไอ้เหี้ยตายเลย
ตายเลย <laughs> เออ
fuck dead เลย
เดทเลยเหรอ
ตายเลยเดนละ
โอโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็สั้นเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมว่าที่เข้ามาติดตามกันผมก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเท่าไหร่หรอกก็คือเวลานอนผมน้อย
ผมกดผิดว่ะ
โอ้เย่
เออกดผิดว่ะ
คืนเนอะคืนกล้องเหรอ ถ้าคืนกล้อง
ใช่ ไม่ได้เห็นกล้องเลยนิ้วมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่มันควรจะอยู่เมื่อกี้เอาใหม่นะ
แต่
พร้อมแล้วบอกผมนะเอาใหม่
เอาผม แล้วเอาเลยนี่มีค่าผิดพลาดแล้วอาจัดมา
อืม
<laughs> ผิดพลาดอย่างรุนแรง เย้
แล้ว ยา ยา ยา
อ่า
แม่งเอ้ยกดจะได้
สุดยอด
นิ้วแม่งไม่ตรงเมื่อกี้ <laughs> กดเลขศูนย์แทนเลขอื่นไง ติงไงนี่ผมมีเพลงไอ้นี่ด้วย มันต้องไอ้นี่ดิ
เดี๋ยวเจ้ พอหนุ่มคนนี้ได้ฝึกการช่ำชองมาเรียบร้อย
ผมหาแล้วก็ท่อนสองแม่งดันลืมเอามา
ดึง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 อย่างเงี้ย
มีท่อนบนท่อนเดียว เนี่ย Jingle Bell ไงฉบับย่อแต่ผมลืมเอาท่อนล่างมาด้วยไง
โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปฝึกมาให้เก่งอันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะ
อืม
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดีดได้ฟังกันใหม่เราจะขอไปฝึกให้มันเก่งกว่านี้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืม
อืม